คุณน้องชรินมาแล้วฝนลูกค้ามาแล้วนะฝน ฝนต้องทำอะไรอีกไหม เอาเหรอ เดี๋ยวเชิญนั่งเลยครับมากี่คนครับเนี่ย5 คนโอเคตัวเล็กเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวตรงนี้ลุงต่ายนั่งลุงต่ายเซ็นเอกสาร แล้วที่เหลือล่ะครับ
นั่งรอข้างนอก
อุ้ยไม่เชิญเข้ามานั่งด้านในก็ได้กาแฟวันตินมี ครับอันนี้รับกาแฟกี่แก้ววันตินกี่แก้วเอ่ย
โอวัลตินมึงเอาอะไรโอวัลติน
วันติน วันติน3เนาะ ลูกค้าจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับเราก็จะพาลูกค้าเนี่ยมาไหว้ศาลตายายไหว้เจ้าที่นะครับเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงโดยเนี่ยมากัน3คนนะครับอันนี้ตัวเล็กนะครับอยู่อนุบาล3เดี๋ยว5ดอกจะอยู่ฝั่งขวานะ9ดอกอยู่ฝั่งซ้ายแบ่งกันนะครับ5ดอกฝั่งนี้ครับผม ได้แล้วก็เดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปที่รถ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวแยกซ้ายแยกขวานิดนึงครับโอเคจะได้ไม่บังนี่แหละนี่แหละนี่แหละกำลังได้เลยกำลังได้เลย เดี๋ยวมองกล้อง ตัวเล็กมองลุงต่ายลูกมองมาทางนี้มองทางลุงต่ายโอเคครับยิ้มนะครับ1 2ครับน่ารักมากครับผม1 2ครับ1 2ขออนุญาตเซลฟี่1รูปนะครับมองกล้องนะ ยิ้มนะครับ กดไลค์ครับ เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับแป๊บนึงนี่ยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่รวยๆเฮงๆนะครับเดี๋ยวมาไหว้ที่ตัวรถกันนิดนึง เข้ามาด้านนี้เลยครับผมฝั่งผู้ขับขี่เลยครับผมนี่ครับ กุญแจจะมีอยู่2ดอกนะครับก็จะมีล็อกรถกับ ปลดล็อกเนาะคุณเวลาใช้รีโมทนะครับแต่ว่ากุญแจเนี่ยก็ ลองปลดล็อกก่อนก็ได้ โอเค นี่เข้ามาในตัวรถเลยครับผม ครับเดี๋ยวรูปเอาไว้เลยนะครับผมเนี่ยไว้ตรงนี้ก็ได้รูปเอาไว้ด้านล่างก็ได้ ตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยก็แขวนเลย มีเงินแอบเอาเงินวางด้วย โอเคแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายออกมาแนะนำการใช้แป๊บหนึ่งครับคันเดิมนี่เป็นกระจกไฟฟ้าไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมก็ มานั่งฝั่งของผู้ขับขี่ก็ได้ครับ ตัวกระจกไฟฟ้าเวลาที่จะปรับกระจกมองข้างตรงนี้นะ
ครับ
ครับนี่ให้หมุนเลือกขวาหรือไม่ก็เลือกซ้ายก่อนแล้วก็โยกนะครับ โยกแบบนี้ส่วนพวกนี้ก็คือล็อกประตูปลดล็อกประตู
ครับ
ตัวนี้ก็คือล็อกกระจก ครับแล้วก็อันนี้ก็คือขึ้นลงกระจกปกติเลยนะครับเปิดฝาถังรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เติมน้ำมันดีเซลนะ
ครับ
ครับฝากระโปรงจะเป็นฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวปรับไฟหน้าถ้าไฟหน้ามันสูงมากเกินไปนะครับก็หมุนแบบนี้ได้เลย มันจะได้0 1 2 3 3นี่คือบรรทุกหนักสุดแล้ว
ครับ
นะครับพวงมาลัยสามารถปรับได้ตรงนี้ นี่
อ๋อ
ก็คือหลังจากที่ปรับใช่ไหมครับก็เราก็สามารถโยกขึ้นโยกลงได้ พอได้ที่ได้ระดับเนาะก็กดล็อกตรงนี้ไว้คืน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเปิดไฟนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้ครับเปิดไฟหรี่1ครั้ง ไฟหน้าไฟตัดหมอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เหมือนเดิม นะครับที่ปัดน้ำฝนก็จะอยู่ฝั่งนี้นี่ นะครับแล้วก็ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับเขาจะมีตัวฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตรงนี้ก็คือหาคลื่นพวกคลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราฟังเพลงเนาะหรือไม่ก็ เน็กเป็นเพลงต่อไปอย่างเงี้ยเรากด1ครั้ง ครับแล้วก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วตรงเนี้ยก็จะมีฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงเนาะก็คือในโทรศัพท์รุ่นที่รองรับแล้วก็ รับสายวางสายก็สามารถควบคุมได้จากตัวนี้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเชื่อมต่อเครื่องเล่นแป๊บหนึ่ง นี่เครื่องมือจะอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ย ฝั่งนู้น จะอยู่ฝั่งนู้น ครับก็จะเป็นแม่แรงกับเครื่องมือ โอเคนั่งเลยเดี๋ยวพี่ต่ายเชื่อมต่อหน้าจอไปให้ เอาโทรศัพท์เครื่องไหนก็ได้มาเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเขาไปนั่งเลยครับ เอาเครื่องนี้ใช่ไหม เดี๋ยว เปิดบลูทูธไปเลยนะครับเปิดบลูทูธไปเลย เวลาที่คือหน้าจอปุ่มโฮมนะครับมันจะอยู่ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราต้องการทำอะไรเนาะก็ไปตรงการตั้งค่านะครับมันก็จะมีระบบต่างๆให้เลือก ครับแล้วก็ทีนี้คืออันนี้คือเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อบลูทูธเราก็กดเชื่อมต่อตัวนี้บลูทูธ เปิดบลูทูธเครื่องนั้นหรือยังครับ
เปิดแล้วค่ะ
เป็นชื่อเครื่องอะไรเอ่ย
ชื่อนิว
ของนิวนี่ กดยืนยันที่ตัวเครื่องด้วยนะถ้าเขาขึ้นถาม
จับคู่
จ้าอันนี้ก็คือตกลง ฝั่งนู้นขึ้นอะไรไหม กำลังเชื่อมต่อนี่อุ้ยเรียบร้อยอุ้ยทำไมไวจังเลย
ไอโฟน
ครับก็อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วแผนที่คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็คือโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเวลาเดินทางไกลเราก็สามารถเชื่อมต่อก็คือดูแผนที่จากตัวนี้ได้เลยเวลาเพื่อนแชร์ location แชร์อะไรให้ครับจะได้ไม่ต้องมองจอเล็กเนาะ ปุ่ม home ก็มาตัวนี้ นี่ ครับการตั้งค่าถ้าจะเชื่อมต่อตัวอื่นก็ไปเหมือนเดิม นะครับก็มาตรงเพิ่มอุปกรณ์แค่นั้นเอง ครับแล้วก็สั่งเขาค้นหา แค่นั้นแหละ แล้วก็ตัวแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมแอร์ตัวน้ำยาแอร์นะครับแล้วก็เป็นตัวปรับทิศทาง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์อย่างหนึ่งตัวเกียร์ตัวนี้มันจะเป็น6เกียร์ นะครับเป็น6เกียร์ ตัวนี้ เวลาที่เราจะเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะก็แบบนี้ นะครับแล้วก็ดันมาซ้ายสุดแล้วก็ขึ้นบนลองดูก็ได้ครับ นี่ก็มองหลังทำงานแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเกียร์หนึ่งก็คือไม่ต้องเลย เกียร์หนึ่งก็คือไม่ต้องกดตัวนี้โอเค ก็ประมาณนี้ลองเล่นดูเดี๋ยวไปตายไปตามใบเสร็จให้ มาไปลองฟื้นความจำมาละเมื่อกี้ ฝั่งเนี้ย เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปิดเสียงฝั่งนี้ก็คือเวลาที่เราใช้พวกคลื่นวิทยุใช่ไหมครับ ก็สามารถหมุนหาคลื่นวิทยุได้ครับปกติใช้แต่พวงมาลัยก็เลยลืมเรื่องของเรื่อง <laughs> เรียบร้อย ก็เดี๋ยวมีลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ นัดไว้เข้ามาดูรถวันนี้ แล้วก็เสนอราคาทางเพจไปเมื่อกี้ก็สองราย ไปแล้ว นี่ไฟเบรกนะครับไฟเบรกก็มันมี3ชั้นแล้วไฟเบรก2บนสุดเห็นไหม ไปแล้ว